คุณผู้ชมคะมีความก้าวหน้าทางวงการแพทย์นะคะที่จะส่งผลดีต่อวงการแพทย์เป็นอย่างมากเมื่อสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติค่ะร่วมกับภาคเอกชนพัฒนาเครื่องติดฉลากไอโซโทปรังสีนะคะในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะเพื่อที่จะป้องกันนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนผสมสารรังสีในการรักษานะคะก็ตั้งเป้าความสำเร็จเอาไว้อยู่ที่สองปีน่าจะช่วยลดการนำเข้าแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยค่ะ นี่คือภาพในห้องปฏิบัติการที่นักวิทยาศาสตร์ที่ผสมสารรังสีในการรักษาโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะซึ่งปัจจุบันนั้นความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ทำให้มีการพัฒนาสารเภสัชรังสีแกลเลียม หกสิบแปด ขึ้นมาใช้ได้เองแต่ว่าจะต้องมีวิธีหลักก็คือการผสมมือค่ะเพื่อนำไปให้ผู้ป่วยใช้ในการฉายรังสี ทีนี้ทางสทน.แล้วก็บริษัทนิวเคลียร์ซิสเต็มจำกัดก็เลยมีข้อตกลงร่วมกันในการวิจัยและพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ความปลอดภัยด้านรังสีเพื่อให้ได้นวัตกรรมสินค้าและบริการใหม่ก็คือเป็นเครื่องติดฉลากไอโซโทปรังสีแกลเลียม หกสิบแปด มาใช้เพื่อความสะดวกแล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับรังสีโดยไม่จำเป็นค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ ดีและก็น่าน่าตื่นเต้นมากนะครับ ที่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มีนวัตกรรม ที่ผลิต สร้างสรรค์โดยนักวิจัยของประเทศไทยเองนะครับ ที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะ ซื้อเอาจากต่างประเทศแล้วก็นำมาใช้งานนะครับ คราวนี้เราก็เป็นจุดที่เราได้เห็นแล้วว่าเออเราเริ่มเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ใช้เนี่ย มาเป็นผู้ที่ผลิตเทคโนโลยีบ้าง
รองศาสตราจารย์ธวัชชัยบอกว่าสำหรับการร่วมวิจัยและพัฒนาครั้งนี้ทางสทน.มีหน้าที่หลักในการออกแบบประกอบทดลองใช้เครื่องต้นแบบค่ะให้สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถวางแผนการผลิตเครื่องเชิงพาณิชย์ได้อย่างถูกต้องส่วนทางภาคเอกชน
ครับ
มีหน้าที่หลักในการสนับสนุนงบประมาณแล้วก็จัดหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นสำหรับการวิจัยพัฒนานะคะทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นเพราะว่าถ้าหากว่าสามารถผลิตเครื่องติดฉลากไอโซโทปรังสีสำเร็จนะคะเขาก็จะให้ทางสทน.เนี่ยค่ะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในความเป็นเจ้าของผลงานแล้วก็จะเป็นผู้จดสิทธิบัตรหรือว่าอนุสิทธิบัตรจากผลงานที่พัฒนาขึ้นด้วยจะเป็นผู้บริหารจัดการผลประโยชน์ที่ได้จากสิทธิบัตรหรือว่าอนุสิทธิบัตรที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาครั้งนี้ทั้งหมดเลยค่ะ